โอ้ย สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
เข้าใจบ่าวดำครับ
ยังบ่กลับบ้านอยู่ค่ะ บ่ายแล้วค่ะพี่ พามาเก็บเห็ดแล้วค่ะ มึงดูพี่น้อง ถ่ายพี่น้องมึงก็นี่
นี่ก็กะต่าหนึ่งนะครับ เต็มๆ แล้ว
โอ้ย สะเสริมเหยียบเลย
พุ่นน่ะ ย่างมาบ่เห็นว่าเห็ด เหยียบเห็ดมุนปุ้ย
ย่างไปเขาก็เบิ่มไปใส่อัน
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว สองดอก สามดอก
อีแท้เพิ่นกำลังงาม
นี่
เออ มุนปะเตเห็ดคือเพิ่นว่า คันเห็ดอื่นเนี่ยมุนอีหลี เห็ดชนิดนี้เพิ่นยังบ่มุนซื่อๆ เด้อนี่ แห้งละ แห้งแล้ว แต่ว่าเห็ดก็ยังออกดีอยู่ เดี๋ยวเอาน้ำเข้าอีกรอบหน้านี่ ออกดีนะค่ะ มาพี่น้อง ดูพุ่นนะพี่น้อง ดูพุ่นนะ
นี่ที่นี่เกิดเป็นเงาดีเนาะ
อื้อหือ เงาหนึ่ง เงาหนึ่งค่ะ นี่ละจะเสริมกันเลย เดี๋ยวพาพี่น้องมาลุ้นไปนำกันอีกก่อนเนาะค่ะ โอ้ แก่นดีเนี่ย นะคะ เห็นบ่คะเนี่ย เพิ่นได้รสจังวะ โอ้ กรอบหลาย ต้องหยาซื่อๆ ก็หักก็ ส่ำนี้บ่ใหญ่เลยดิเนี่ย เห็นบ่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นหมดน้ำกินละ นี่ งามแฮง เห็ดกำลังออกทอกันหมด ตาพี่ ลอยออกอยู่จังหวะ คันน้องบ่พีหญ้าเฮาก็บ่เห็น หญ้าสูงมันก็ออกดีเด้เห็ด หนึ่งดอก งามตุ้ยๆ ค่ะ หนึ่ง เนี่ยเนาะ สอง ค่ะ
งามดีเนาะ
งามดีเห็นบ่พี่น้อง เห็ดค่ะ ดอกสวยๆ
นี่พี่น้อง เบิ่งส่ำนี้เลยเนาะ น้ำบกนี่จ้ะ
น้ำบกนี่จ้ะ แล้วเพิ่นก็จะเป็นจังซี่เด้ เห็นบ่ มันใหญ่ขึ้นมา เอาดอกมันก็มันก็น่าเสียดาย เต็มเลยพี่น้อง เห็นบ่พุ่นน่ะ
เพิ่นแห้งแล้วครับ
เพิ่นแห้งแล้ว เก็บออกก่อน
บ่มีหญ้าเนาะ
มันบ่มีหญ้าจะเป็นจังซี่โลดเห็ด นี่
ดอกงามเห็นบ่เด้ ใหญ่อยู่
ค่ะ นี่ อยู่ขาหน่อย ก็อยู่ขาน้อยๆ ก็เกิดให้เฮาดีอยู่ เห็นบ่ คันดินปุ้ยๆ จังซี้ มีขี้หญ้าไหลลงมาเลย แม่นเลยเลย โอ้ ดอกนี้เห็นอีกสองดอก บ่ โอ้ งามอีหลี ค่ะ
ครับ อีกดอกหนึ่ง
งามแต่พี่น้องดู เป็นแถวมาเลยเนี่ย จะเป็นหมู่อยู่ดอกเนี่ย
นี่ครับ นี่พี่น้อง ถ่ายยากกับต้นยูคาบัง
พี่
เด้พี่น้อง
พี่น้อง แดดแน่
งาม พี่
นี่ หมู่เป็นหมู่ไปอยู่ค่ะ นี่ เห็นบ่ แห้งๆ โอ้ งามนี่ เห็นบ่พี่น้อง
ดอกงาม
เคลียร์ไปดอกงามงามดู อ๋อ
ครับ
โอ้ย โอ้ พี่น้อง โอ้ย ตาย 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 โอ้ย โอ้ย บ่ต้องย้านดอก เพิ่นถืกน้ำก็บ่เป็นหยังนี่ งามแฮง หมานคักพี่น้องนี่ล่ะ เฮากะช่วงเวลาให้เพิ่นออกให้ถืกค่ะ ถ้าเฮากะถืก เฮาก็สิได้ดอกรุ่นนี้นะ มึงดูพี่น้อง อย่า นี่นะ เห็นไหม
นี่ครับ นี่ นี่ครับ ใหญ่ยาวออกมาอยู่
พุ่นน่ะ นุ่มๆ เด้อนี่ค่ะ นุ่มๆ เพิ่นถืกแดดมันก็สีนี้
ครับ
สอนเด้ สุกหมาน กำลังงามเลยพุ่นน่ะ
เป็นเงาเลย
เป็นเงาเลย
มื้อเห็ดออกแล้วครับพี่น้อง ก็เก็บเห็ดกันนะครับ
เนาะ เก็บเห็ดสู่ป่า หาเห็ด หาปลาอยู่นี่ล่ะ สะสมกับแนวดำ มันม่วน
ปลาเพิ่นออกครับ
พี่น้องเนี่ย นั่นน่ะ เป็นหมู่เป็นหมู่ไปหมดเนี่ย เนี่ยพุ่นน่ะ ดอกดู
แดดเนี่ยครับทางนี้
โอ้ เห็นหงบ่ล่ะ อย่าบังให้พี่น้องนี่เนาะ เวลาแดดส่องกับมีดมันสิเหลื่อมตา มันบ่มีแดด มันบ่มีฮ่ม โอ้
โอ้ งาม
ดูพี่น้อง โอ้ย จะแม่นหมานเด้อ มันหมานเด้อ พู้นน่ะ ดอกเห็ดดูค่ะ
นี่พี่น้อง
พี่น้อง นี่หนึ่งดอก
นี่ดอกนี่ก็งาม
งามบ่ โอ้ย งามบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง แก่นติ๊กค่ะ แต่ละดอก ตัน แก่นนุ่ม งาม สมบูรณ์เนาะ พู้นน่ะ
ครับ นี่เนาะ
ดูพี่น้อง ดอกนุ่มๆ ออกมากะ เพิ่นบ่มีเวลาเฒ่าเด้อค่ะ เพิ่นนุ่มแล้วก็เป็นแห้งไปเลย โอ้ มาบ่ได้นะ อ๋อ เบิ่ง เงาหนึ่ง พี่ พี่ พี่เนาะ
คุณทั้งหน้า
เงาค่ะ
เพิ่นทั้งหน้าเพิ่น
งามปะค่ะ เห็ดกำลังงามนุ่มๆ เลย ดู เห็นบ่ กำลังออก แต่ละหม่องก็สิพันธุ์บ่คือกันเด้อค่ะ อันนี้พันธุ์น้อย พันธุ์น้อย พันธุ์งาม พันธุ์แข็ง พันธุ์เปื่อยบ่เป็น มีแต่จะแห้งโลด แต่ว่าขายอันดิบบ่ บ่ได้หยังเนี่ยพี่น้อง หมดกะต่าก็สิได้พอโลบ่บุ โอ้ย นี่พี่น้อง คักนี่ โอ้ย เอา
นี่พี่น้อง เกิดไปเบิดครับ
หมดอยู่
ครับ เบิ่งเห็ดเฮาครับพี่น้อง เกือบเต็มตาแล้วครับ วันนี้มีแต่ดอกงามๆ ซ้อนนี่ครับ เห็นไหม ดอกเป็นไง
เนาะ ดอกเป็นไง นะ โอ้ ดูค่ะ มันเป็นแต่ทันดีพี่น้องต้องเบิ่งดีๆ เนาะ ใบน้อยๆ นึงมันก็ออกเต็มแล้วเนี่ย นี่ค่ะ
เบิดดีครับ
เต็มเงา นี่ค่ะ เบิ่ง นี่
สองดอก
สองดอกงามๆ เลยพุ้นน่ะ นี่ค่ะ พุ้นน่ะ
นี่พี่น้อง
เต็มเลยพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ เออ นี่มันหยังอีหลีพี่ดิ พี่
ครับ นี่
น้อง เบิ่งเงานี่ด้วยปะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ย งามคักงามแน่ โอ้ พุ้น
นี่เขียวครับ นี่ดอก
เขี่ยเอาตื้มกัน
พี่น้อง
พี่น้อง
ดอกงาม
โอ้
ยังเบิด ยังเบิดอีก ให้ลุ่มเลยเนาะ ให้ลุ่มดอกนึงก่อน
บ้า ไหน คนบ่มีตรงนี้นะ
คันบ่มีดอกเลย
คันบ่มีดอกตรงนี้ เสียพี่น้องดู พุ้นน่ะ เห็นปะ โอ้ โอ้ย สอนนี่พี่น้อง ปากใครจะปาก
พี่น้องเห็นเห็ดบ่ โอ้ งามงาม
ดอกงาม อ๋อ ออกมายากเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ นี่ดอกเห็ดนะ ตัวปลามิดน้อยอยู่นะเฮา เราเอา เสียดาย ปาดออกหลายก็ได้
เด้อ เดี๋ยวนึง
เอาเนาะ ค่ะพี่น้อง เบิ่งอยู่ เด้อยู่ลงไปดอกนึง โอ้ย หัวหักซ้ำ
ไปครับ นี่ นี่พี่น้อง
โอ้ นะมึงดู เพิ่นมันไงพอได้แล้วเนาะ น้ำนี้
น้ำนี้ไปแล้ว
ไงพอได้เลยพี่น้อง มึงดูนะ บานแล้วดิเนี่ยค่ะ เห็นป่ะพี่น้อง คันเห็ดทรงนี้บานแล้วเด้เนี่ยค่ะ มาเป็นหมู่ เป็นหมู่ เป็นหมู่
นี่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่
อยากให้น้ำอยู่ดีๆเด้เนี่ยเนาะ เชื้อหลายๆเนี่ยเนาะ ขนาดพี่น้อง เชื้อเพิ่นหลาย แต่ว่าน้ำเพิ่นอยู่บ่ดี เอา กูนี่ยังเต็มอีกเลย
นี่พี่น้อง
เอาเลย ไปเลย
ให้พี่น้องมาแล้วครับ อ๋อ นี่เคลียร์น้ำ
พูด พูด ตาขาดคัก
เจ้าซาสาวเสื่อมได้เห็ดเต็มตาแล้วมื้อนี้
เจ้าตาอีกแล้ว
นี่พี่น้อง
ดูนี่พี่น้อง
โอ้ เป็นแถวเลยตัวเนี่ย
เป็นแถว
แต่เขาก็สิได้เด้อพี่น้อง ปากฟ้าวแล้ว
ปากฟ้าวแล้วก็หิวข้าวแล้วค่ะ บ่ายละ ลุกก็บ่ขึ้นละ เห็ดต้องใหญ่ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเห็นบ่เนี่ยค่ะ บานหมดเลยเด้อค่ะ เพิ่นบ่มีน้ำกิน โอ้ย โชคดี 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 เต็มคู่กันนะ มีทางกีมเอา เต็มคู่กันนะ ทางกีมเอาพี่น้อง
เปลี่ยน อย่ายาวอีกครับ
นี่พี่
มานี่ นี่พี่น้องมาครับ เต็มเลย อย่าปากแห้งเด้อ บ่มีคนดอกครับ เก็บเลยครับ
มีที่เอิ้นเพิ่นนะมาเก็บนำนี่
เอาไม่ไกลเลย
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
เอาไม่ไกลเลย
มาเก็บนำสาวเสริมเด้อค่ะ มาเก็บนำสาวเสริม มาเก็บเห็ดขมนำกันค่ะ เอิ้นพี่น้องมาเก็บโลด ค่อยม่วน เก็บหลายๆ พอได้แบ่งกันอยู่กันกินตัวเนาะพี่น้อง
อีกเงาหนึ่งครับ
เงาหนึ่ง เงาหนึ่ง
น้ำมารอบหน้าแล้วบัดนี้เนาะ เดี๋ยวมันก็ใส่ละ
โอ้ พุ่นอีกอย่าง มาหมดง่าย
นี่เลย
นี่ ไงละ พูดนะ โอ้ ไปใส่กันนะ
เออ พี่น้อง
โอ้โห มึงดูพี่น้อง คันแท้เดียวดิเนี่ย แท้เดียวค่ะ ปาดขี้ดินออกจักหน่อยก่อน เพราะว่ามันสิไปล่นใส่หมู่ สู้ ล่นใส่หมู่
ไป สอนเห็ดเนาะ
คันบ่ปาดเพิ่นก็สิไปหล่นใส่หมู่ แก่นแก่นเด้อพี่น้อง ดึกใส่หยังกับบ้านแตก นี่แต่ว่าดอกเพิ่นนี่สิแยกออกจากขา แต่ว่ารุ่นนี้เราบ่แยกดอก โอ้โห พี่น้อง ไต่ปานใดก็บ่เต็ม คือว่าล่ะ เก็บเห็ดน่ะ เพิ่นทับกันลงไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ พุ้นน่ะ
ครับ
สวดปูรูละ
เหงาหนึ่งเลยครับ
พี่น้องว่าอีหยังนี่ ดู
ที่บ่เห็ดขมเกลือสิ
โอ้ จักดอก เอ้า บ่แม่นสาวพุ้นบ่เนี่ย ไปปาดอยู่ฮ่มค่ะ
อย่าปาก โอ้ อย่าปาก อย่าปาก
โอ้
โอ้ แข็งตัก
ดูค่ะ
ครับ
โอ้ นี่นะ โอ้ น้องเงานี่ ดูค่ะ เฮ้ย เงา เห็ดหลายดอกไม้เนาะ ดู พุ้นน่ะ
เป็นเงา เป็นเงา
พาไปเบิ่งอยู่ฮ่มค่ะ
มาพี่น้อง
เบิ่ง
มันยังละเงา
ซุมที่ว่าเขาเอาเป็นเงาหนึ่ง จากเงาก็ล่ะ สี่เงาเนาะ นี่ ดูค่ะ ดูพี่น้อง โอ้ บ่อยากแยกเพิ่นเลย เอาไปโซก่อน เอาตัวนี้ออกก่อน เนาะ เงานี่ดูมันเป็นสาวก็ดอกพุ้นนะ แยกกันบ่ออกเลย โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง มึงเห็ดเสริมดูค่ะพุ้นน่ะ เดี๋ยวเราก็ไปซ่อมอีกเนาะค่ะพุ้นน่ะ โอ้ย มือสั่นได้หลาย
งามมือนี่ มาพี่น้อง
ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง สั่งน้ำเพิ่นจักบึดกันค่ะ โอ้ กระดอกกระเดือบ้างดู กอดกันลุมอุ้มลุมอุ้มอยู่เสริมว่าสิแยกซั่น
ต้องแยกไป
แยกจังใดล่ะเนาะ
ต้องแยกแล้ว
เบิ่งแน่ ถ้าสิแยกเพิ่นก็สิแยกจังใด เดี๋ยวค่อยเมือล้างนำกัน สิเมือเหลาขาเห็ดอยู่ค่ะ สิเมือเหลาขาเห็ดงามๆ กัน ดูหน่อย คันสิว่าแยกออก โอ้ย แยกบ่ได้พี่น้อง เสียดายก็เสียดาย แต่ว่าขี้ดินนำมันสิหล่นใส่หมู่ ตอนซ้อนบ่ เห็ดกั้นฝน เห็ดกั้นน้ำเนาะ มันบ่มีน้ำกินค่ะ บ่มีน้ำกินเฮากะ จังว่าปานถืกเลขพุ้นต้นเนี่ยพี่น้อง เก็บเห็ดได้หลายซะนี่ก็ปานถืกเลขเนาะเธอเนาะ
นานนี่ดิ
เอาแต่รุ่นนี้นะเนี่ย ตุ๊บๆ หมดเนี่ยมึงดูนี่ เนี่ย มึงดูเนี่ย เงาเนี่ย เป็นคือจั่งอันเห็ดอันนั้นน่ะ เห็ดเมืองนอกหั่นเนาะ อันนี้บ่ได้เฒ่าเด้อเนี่ยพี่น้อง นี่อยากรู้ว่าเฒ่าหรือบ่เฒ่าพี่น้องเบิ่งรวงผึ้งตรงนี้เด้อค่ะ มันจะถี่ๆ ถ้าดอกเฒ่าน่ะรวงผึ้งมันจะเริ่มหูใหญ่ขึ้น เห็นบ่ค่ะ หูจงโปงจงเป่งขึ้น อันดอกรวงผึ้งถี่ๆ จั่งซี้ก็แปลว่านุ่มๆ เลย แค่สียามนี้มันตายแดดเนาะพี่น้องเนาะ มันตายแดด โอ้ย เอาเป็นว่าสาวเสริมสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เฮาค่อยเมือเหลากันอยู่บ้าน เมือล้างเห็ดอยู่บ้านเฮาพุ้นล่ะปะเนี่ย มึงดู หาข้าวหาน้ำกินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นลมเป็นแล้งค่ะ ฟางนำเห็ดหลายก็สิเป็นลมเป็นแล้ง เดี๋ยวก็สิได้เผาก้อนเห็ด <laughs> สิได้ต้มก้อนเห็ดเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละเด้อค่ะ ผลงานเนี่ยพี่น้องนี่ละพุ้นน่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ สาวเสริมกับนายหัวดำสิไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินก่อน มื้อนี้คือจะบ่ได้เฮ็ดแนวกินดอก เพราะเสื้อสิเมือล้างเห็ดอีกเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าสิพาไปกินหยังก็รอชมเนาะพี่น้องเนาะ เทิงบ้านเฮาช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีร้านค้าเพิ่นขายเป็นร้านให้นั่งกินสักเท่าใดเนาะค่ะ ซื้อมากินนาเฮาเอาค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเสริมและนายหัวดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ